สวัสดีครับผู้ที่เข้ามารับชมและรับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สรุปข้อหาของไอ้พวยนะครับที่มันโดน ว่ามันโดนข้อหาอะไรบ้างนะครับ ก็จากเมื่อวานที่มันได้ไปขึ้นศาลที่มุกดาหารนะครับเอาแบบภาษาชาวบ้านเลย ก็คือ เพื่อที่มันจะไปบอกว่าตัวมันผิดหรือไม่ผิดนะครับ ใน3ข้อกล่าวหาดังกล่าวสรุปเนี่ยคือมันรับไปแค่สองข้อหา ก็คือข้อหาแรกคือ ข้อหาทำร้ายนักข่าวนะครับข้อนี้ศาลได้ตัดสินเรียบร้อยแล้วนะครับ ผิดจริงนะครับมันก็ยอมรับแล้วก็ส่งต่อไปให้ที่ภาค4นะครับเพื่อให้ภาค4เนี่ยดำเนินการต่อไป นะครับส่วน ข้อหาที่2ที่มันยอมรับนะครับก็คือข้อหาตัดไม้ ข้อหาเนี่ยมันชัดเจนมากนะฮะจากคลิปที่พวกมันเนี่ยแสดงความโง่เขลานะฮะ ปล่อยออกมาจนทำให้ตัวมันเองแล้วก็ยูทูบเบอร์อีก2คนเนี่ย ต้องโดนคดีพรบป่าไม้นะครับ ส่วนอีกคดีหนึ่งเนี่ยคือคดีบุกรุกป่า ซึ่ง คดีเนี่ยมันยังปฏิเสธอยู่ เพราะมันได้อ้างว่ามันนึกว่าเป็นพื้นที่จัดสรร เพื่อให้คนทำมาหากินฮะคดีเนี้ย ศาลก็จะนัดสืบพยานอีกทีก็จะเป็นช่วง หลังปีใหม่ไปแล้ว นะครับ แล้วก็ พอมันกลับไปจากศาลนะฮะกลับไปถึงบ้านก็มันก็ได้ไป ไลฟ์สดในช่องของมันนะฮะ ผมก็ ตลกอยู่ช่วงหนึ่ง นะฮะที่มันพูดว่า มันจบแค่ม.6 นะฮะก็อยากจะศึกษาต่อใน ระดับปริญญาตรี นะครับด้านกฎหมาย นะฮะ สาเหตุที่มันเรียนด้านกฎหมายเพราะอะไร มันบอกว่า เพราะจะได้ไม่โดนคนอื่นรังแก มันพูดมาแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีเลสในอะไรสักอย่าง นะฮะ มันพูดมาว่ามันไม่อยากจะโดนใครรังแก อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ ก็ คลิปของผมเนี่ยมันก็จะมีคอนเทนต์หลากหลายนะครับไม่ได้สืบแค่คดีของน้องอย่างเดียวก็จะมีคอนเทนต์ตลกบ้าง นะฮะสยองบ้างน่ากลัวบ้างนะครับก็ทำหลายๆคอนเทนต์ไปเพื่อจะได้ไม่จำเจซ้ำซากนะครับ ส่วนคดีของน้องเนี่ยก็คือจะปล่อยให้กับทาง เชอร์ล็อกโฮมน้องชายผมนะครับ ดำเนินการต่อ สืบสวนต่อหรือว่า ค้นหาข้อมูลต่อไป นะจนกว่าจะจบคดีผมก็จะดูอยู่เบื้องหลังนะครับดูไปเรื่อยๆ โอเคนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ